รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ไม่รู้ว่าเธอ เป็นใครและมาจากไหน และไม่รู้อะไร ทำให้เราใกล้กันอาจไม่ได้ตั้งใจ ที่เธอมาอยู่ข้างฉันแต่ดูเหมือนว่ามัน เริ่มไม่ธรรมดา ยิ่งผ่านวันที่มีกันยิ่งขาดเธอไม่ไหวจะใช้เวลาจากนี้ อยากจะมีแค่ฉันและเธออยู่ด้วยกัน just together เรื่องราวดีๆมันยังเป็นเธอเสมอให้ยิ้มได้ทุกวันอยากจะขอแค่เธอเท่านี้ ไม่มากกว่านั้นเพราะการมีเรา มีเธอให้รักฉันก็ไม่ต้องการอะไร มันบังเอิญหรือใครกำหนดไว้ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะในวันที่เราเจอกันไม่ว่ากี่ครั้งก็มีแต่ภาพทรงจำที่ดีต่อให้จะกินจะนอนดูหนังมองดาวก็ยังเป็นเธอที่อยู่ตรงนี้แค่ลองคิดว่าวันหนึ่งตัวฉันไม่มีเธอก็คงไม่ได้ ยิ่งผ่านวันที่มีกัน ยิ่งขาดเธอไม่ไหวจะใช้เวลาจากนี้ อยากจะมีแค่ฉันและเธออยู่ด้วยกัน just together เรื่องราวดีๆมันยังเป็นเธอเสมอให้ยิ้มได้ทุกวันอยากจะขอแค่เธอเท่านี้ไม่มากกว่านั้นเพราะการมีเรา มีเธอให้รักฉันก็ไม่ต้องการอะไร อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่องราวดีๆมันยังเป็นเธอเสมอ ให้ยิ้มได้ทุกวัน อยากจะขอแค่เธอเท่านี้ ไม่มากกว่านั้น เพราะการมีเรา มีเธอให้รัก ฉันก็ไม่ต้องการอะไร อยู่ด้วยกัน just together ให้ยิ้มได้ทุกวัน อยากจะขอแค่เธอเท่านี้ ไม่มากกว่านั้น เพราะการมีเรา มีเธอให้รัก ฉันก็ไม่ต้องการอะไร
ดาวนี้มันไม่มีงานอื่นแล้วหรอ
ก็น่ารักดีออก ก็พี่อยากได้เงินอ่ะ พี่ก็แบ่งทำงานกับหนูคนละครึ่งวัน เดี๋ยวหนูแบ่งเงินให้ไง
ก็หน้าที่ของนายอ่ะคือการทำลายดาวดวงนี้ เพื่อให้พวกเราอ่ะได้สร้างทางด่วนอวกาศไม่ใช่หรอทำไมนายถึงชักช้านักล่ะ
คุณเป็นเจ้าของผมได้ไหมอ่ะ ผมไม่อยากเล่ร่อนนะ
ก็ถ้าช่วงนี้คุณยังไม่มีที่ไปอ่ะ คุณก็มาอยู่กับผมก่อนก็ได้ หมดสภาพ
เหนื่อยจังเลยอ่ะ หรือว่าจะรีบระเบิดดาวนี้ทิ้งดี เฮ้ย ไม่ได้สิ ตอนนี้เรามีเจ้าของแล้วนี่ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราระเบิดไปอ่ะ เราก็อดกินของอร่อยดิ
เพี้ยนนะ
เฮ้ย มันได้ยินด้วยเหรอ
เหนื่อยจนเพี้ยนแล้วเรานะฮะ ไปพักไป
อ๋อ
อะไร เฮ้ย ของคุณเหรอ
อืม แต่ว่า ผมว่าจะไม่กินมันแล้วแหละ
ก็ดีนะถ้าคุณคิดว่าไม่ต้องพึ่งมันแล้วอะ
อืม เงิน
คุณทำงานมาเหนื่อยๆคุณเก็บไว้เถอะ
แต่ว่า
คุณยังอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ เอาไว้ที่คุณได้งานทำดีๆแล้วเนี่ยค่อยมาคืนผมก็ได้
คือ ที่ดาวผมไม่ต้องใช้เงินน่ะ ดาวผมใช้แคปซูลนี่ แลกกับการทำงาน
ผมจะพยายามเข้าใจคุณแล้วกัน แต่ว่าผมว่าตอนนี้คุณต้องการพักผ่อนนะ นะ ไปนอน ขาดเหลืออะไรก็บอก ขอให้ไปล้างด้วย เออแต่ผมว่าคุณกินยาต่อก็ดีนะ อ๋อ ไม่ต้องกลัวยายผมนะ ยายผมใจดี กลัวผีปะเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย หรือว่า หรือว่า จะเป็น แรงโน้มถ่วงนี่เองเออ แรงโน้มถ่วงที่ดาวโลกนี่มันแรงขนาดนี้เลยเนาะยายงั้นยายหันหลังไปเลยเนี่ยนอนด้านนี้ไปเลยทำคนตกใจหมด แรงโน้มถ่วงมันแรงอย่างนี้นี่เองที่เนี่ย หล่นลงมาจะตกใจหมดเลย โอ้ย ช็อต ช็อตอะไรอ่ะ โอ้ อืม ขี้เกียจปิดไฟอ่ะ
พวกเราเหลือเวลาอีกไม่นานสำหรับการระเบิดดาวโลก เพื่อให้การทำงานของเราราบรื่นผมตัดสินใจละ ผมจะส่งนักปฏิบัติการที่หลอยถ้อยที่สุด ลงไปปฏิบัติภารกิจนี้
แล้วทำไมต้องเป็นคนที่โหลยถ้วยที่สุดด้วยล่ะ
ก็เพราะว่า เขามีแค่หน้าที่ทำการกดระเบิดเราไม่จำเป็นจะต้องใช้คนที่เก่งอะไรมากมายเลยนี่จริงไหม
งั้นครั้งนี้ ก็คงต้องเป็นเจ้านั่นสินะ
มาแล้วครับ
อ่ะมาแล้วเหรอ อย่างที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปัจจุบันดาวโลกไม่มีชาวแอตแลนติสหลงเหลืออยู่แล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่า พวกเขากลุ่มนั้นได้ทำสัญญาซื้อขายดาวโลก ให้กับองค์กรทางด่วนอวกาศ ต่อมาพวกเราก็ได้วางแผนกันมาเป็นเวลานาน และมีความเห็นตรงกันว่า พื้นที่ของดาวโลก เหมาะแก่การสร้างถนนเป็นทางด่วนของอวกาศ
เดี๋ยวก่อนนะครับ แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้มนุษย์บนดาวโลกเขารู้ตัว
ไม่จำเป็น พวกนั้นต้องรู้อยู่แล้วสิ ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมาถึง หน้าที่ของคุณคือ คุณต้องลงไปกดระเบิดที่ดาวโลก มันเป็นภารกิจที่สำคัญผมคิดว่าคุณทำได้ ผมจึงได้เลือกคุณ คนที่สำคัญที่สุดและเหมาะสมบนอวกาศนี้ แต่คุณต้องจำไว้ว่า ภารกิจนี้จะล้มเหลวเป็นครั้งที่สามไม่ได้
ครั้งที่สาม
เขาว่ากันว่า นักปฏิบัติการคนแรกและคนที่สอง หายตัวไประหว่างทำภารกิจ ขนาดนักปฏิบัติการดาวเทียม ก็ยังหาไม่เจอ
อย่ามองผม ก็มันหาไม่เจอจริงๆ
เอาละเอาละคุณไม่ต้องสงสัย เอาเป็นว่าผมมีเวลาให้คุณลงไปทำหน้าที่กดระเบิดดาวโลกซะ พวกเราจะได้ทำการสร้างทางด่วนอวกาศไปยังดาวอื่นสักที หากคุณทำภารกิจนี้สำเร็จ ผมจะพิจารณาเลื่อนตำแหน่ง พร้อมทั้ง
แคปซูลอาหารสัก หนึ่งแสนเม็ดดีไหมครับ
อืม ผมกำลังให้โอกาสคุณนะ อย่าทำให้ผมผิดหวัง
เฮ้ยคุณ
อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่องราว